ถ่ายรูปตัวเองให้หน่อยได้สักครู่นะฮะ ขอบพระคุณครับ แม่อ้อยคอยรักแม่อ้อยเดี๋ยว ถ่ายรูปตัวเองให้หน่อย
พอขอเพลงคิดถึงแม่อ้อยขอเพลงไล่อ้อยไล่อ้อยกลับบ้าน
รูปไรอันนะ เป็นยังไง จ้ะ ครับ ใครขอเพลงมาบ้างนะลืมไปแล้ว ดาวมีไว้เบิ่งแต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึงดอกเดือหัวใจของน้องดึงขึ้นเวทีเลยนี่
แม่พร
หลับตาฝันไอจนได้กอด
แม่พรมีเก้าอี้ส่วนตัว <laughs> แม่พรมีเก้าอี้ส่วนตัว
ยามคิดหอดได้แต่ลอยมองเรือวาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น ขอบคุณครับ รักครึ่งทาง มีรักหนึ่งเดือนครึ่งทา
ดูครูเกตเอ็นดูยกกล้อง
ง ต้องมารา ปางแยกทางไปไกล
เอ็นดูครูเกตยกกล้องแม่ดูด้วยเนี่ย
ไม่ปราณีเปลี่ยนแฟนเศรษฐีหน้า
เมื่อเช้านะปา
ใหม่ ปล่อยฉันรักทำน้อยทุกหัวใจ
เริ่มเพลงไล่อ้อยของแม่อ้อย
ไร้
แม่อ้อยไม่ได้ฟังไล่อ้อยเลยต้องมาขอตรงนี้
วิญญา ณ นะครับ ขอจองเป็นแรงใจ ขอจองคนดีอย่างน้อยเป็นแรงใจ จะทำให้เธอเห็นค่าให้ได้ ฝันที่อยู่ไกลจะสู้ให้เธอ ขอบคุณครับแม่ ของแม่อะไรนะ ไรคอยรักไรอ้อยแห้งช้าเพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนโอสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่อยู่ในเมืองกรุง เพลินกลิ่นหอมฟุ้ง ลืมบ้านมุงยา ไกล แล้วก็สัญญาน้ำตาแม่ให้น้องทิวน้องทิวต้องมายืนฟังข้างหน้าด้วยนะ มาเร็ว
ทิวไป
เร็วไม่เอาขอให้นี่
ไปแล้ว น้องยังไม่ร้องเลยอ่านแต่ยังไม่ร้อง
ไม่ร้องเหรอถามจริง ฮะหรือว่าอยากโชว์เสื้อใหม่ หรือยังไงมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
ค่าข้าวต้มมัด 300หรอ
อ๋อ ต้องตาด้วยอ่ะ บักคำผานนะเนาะ บักคำผานที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำไมแค่ใจแม่คงเจ็บหนัก
300แม่ ไม่เอ่ยนาม
ลูกมันสัวคัก
น่ะพี่ลินยืนอยู่นู่นแม่
ลืมดูแลบักโปปัญหา คนเดิมสิเป็นคนนี้เราได้แม่สิตั้งใจลบแผลที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่เสียใจ นะ ตามเนื้อเพลงเลย
เท่าไหร่นะ 7,000 นะ7,000นะแม่นะตอนนี้ให้ได้เลยนะแม่นะ
ครับ ของผอ. คิดถึง คิดถึงเธอแทบใจ จะขา อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว
หวานสุดแล้วผอ
อำนาจความคิดถึง น้องแดงไหวนะ
น้องแดงไหวนะ
ไหวนะเอาพัดลมจ่อหน้าเลยว่า
<laughs> น้องแดงน้องแดง
อำนาจแห่งความคิดถึง ฟ้า ตรึงให้คอยคะนึงรำหา
จดเพลงรักสถานดินสะเทือนให้หน่อยเนี่ย
จับไหมไม่จับขโมยเลทนะ แม้เพียงวันเดียวไม่
<laughs> ไม่จับขโมยเลยไม่จับจะขโมยยังไง
เห็นหน้า พาร้อนรนเฝ้า กังวลหัวใจเลื่อนลอย ขอบคุณครับ ขอจองกำลังใจ ซ้ำเขาแม่เปลี่ยนเพลงซ้ำเขาขอนะ
เอาอีกเอาอีก
เพลงอะไรก็ได้ สวยจนล้นไปค้นเอามาจากไหนแม่ฉันสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้น
ทอเอือนอเทือนเนี่ยแหละ
แผ่นดิน ขอบคุณครับต้องนั่งข้างต่อด้วยนะใช่
สออ่านสทอเอือนอเทือนเนี่ยแหละ
ก็ไม่ยาวด้วยโอ้ ละเนอเขียนคิ้วสวยมาก
ใช่
ทำบุญจังได้นะเวอ
ใบใหญ่ๆ ไปส่งโน้ตให้หน่อยจ้า
ถึงได้มาเจอสาวเจ้า อีกครึ่งก็เพิ่งเธอฝันอีกครึ่ง อีกครึ่งทางสาย
นานเท่าไหร่ก็รอทวงให้ด้วย
ใครขอครับเนี่ยยืนยันกับอายได้บ่ ช่วยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเติมใจหักมัน อ่ะเดี๋ยวมาเขียนจดหมายกัน ว่าวด้วยขอว่าวครับ ลืมเลยอ่านเพลง ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนเบากระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บไม่ยับยั้งชั่งใจ ขอบคุณครับ มีใครได้กลิ่นไหมครับแม่กลิ่น
ได้กลิ่นเหม็นเน่า
สวยขยี้ใจ
<laughs> ใช่เหรอ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยาย
ร้องนะคะแต่ไม่จบเพลงนะคะสวยขยี้ใจีนะคะ
ตบก่อนที่ยังไม่ได้จังหวะอย่าเพิ่งรีบ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครองตบไปก่อน ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ ใจสารภาพ ลูกหมอ ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ อดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ ครับ ครับอะไรนะ รักเธอทุกพศ บักคนซั่ว ร้องให้ตัวเองบ้าง อะไรนะแม่ลืมไปแล้วรักเธอทุกพศ ฉันรักเธอ รักเธอสุดๆไม่มีวันหยุดแม้แต่เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เธอมาเป็นเจ้าชีวิตประตูหัวใจก็ปิดไม่เคยคิดรักใคร ขอบคุณครับ ลืมพูดซิใครลืม เต้นด้วยครับแม่ อะไรนะแม่ ฝากมาว่า ทาสมนต์คนดีเขาไม่ได้ฝากมานี่แม่ขอเอง อะไรนะแม่อ้อย อะไรมาตำมือจังเลยนะ
หนวดผีเสื้อ
ขอบคุณครับอะไรนะฮะลืมไปแล้วทาสมนต์คนดีลืมพูดซิปไม่ลืมไม่ลืมกางเกงไม่มีซิปมีแต่เชือก
โยนเขาค่าข้าวต้มมัดได้เลยไม่พี่ปิดค่าข้าวต้มมัดเท่าไหร่ก่อนดีกว่าตอนนี้ 7,000 นะนิ่งเลยอะ
แม่บอกว่าอะไรนะ แม่บอกว่าใครฝากแต่ว่าแม่อ้อยพูดมา
นิ่งสนิทเลยนะคะค่าข้าวต้มมัดนะแม่
โอเครู้เรื่องไม่รู้ว่าใครฝากมา
ช่วงนี้นะคะ มอบได้เลยนะคะตอนนี้ได้ 7,000นะจ๊ะ
ทาสมนต์คนดี เธอมีมนต์ใดถึงมาใจ ของพี่ ยืนงงทันทีดังถูกพี่เขาสิงกาย พอแล้ว เหลืออีก3เพลงสุดท้ายที่เขาขอมา รักสถานดินสะเทือนด้วยดิน สะเทือนเสมือนตัวข้าสถานอุราหวั่นไหว โศกวิโยกหัวใจ ชอกช้ำสูงในเหมือนมีเปลวไฟเผาเปล่า แม่แป๊ะขอเพลงทุ่งหนองหาน
แม่โสภา 300
ของใครครับขอเก็บไปก่อนแล้วกันนะขอกลับไปซ้อมสัก 3 ปี
แม่แป๊ดขอเพลงยากอีกแล้ว <laughs> พี่แป๊ดขอเพลง
นานเท่าไหร่ก็รอนี่รู้เลยว่าใครขอ
นานเท่าไหร่อ่ะ
มีอยู่คนเดียวอะเนาะ เธอสั่งให้รอ
ตะโกนดังๆ
ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ครับผม
อัน
เพลงช้าวันนี้นะฮะเสนอบทเพลง
อัน อัน พี่ทรายขอเพลง
หรือพูดซิป
นอน